ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาสอนใช้โปรแกรม IBM SPSS Statistics Data Editor นะครับ ก็เริ่มกันเลยก็คือว่าอย่างแรกเราก็ต้องมีใบประเมินนะครับ ใบประเมิน นี่ใบประเมิน ก็ขั้นตอนแรกครับ เราดูหัวข้อก่อนเลยครับ เราเข้าโปรแกรมมาเสร็จปุ๊บมากดที่ variable view เนี่ยครับ ตรงนี้เลย แล้วก็มันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มา หลังจากนั้นเราก็เปิดใบประเมินไปเลยใบประเมิน เรามาดูว่าเรามีหัวข้ออะไรบ้าง เช่น เรามีหัวข้อเพศนะครับ ก็ตัวแปรนะครับ เป็นตัวแปร sex ก็มาเป็นปุ๊บ มันก็จะขึ้นมา ไอ้พวกนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ เรามาที่ label กัน label คือภาษาไทยก็คือเป็นการกำกับบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยตัวแปร sex เนี่ยก็คือเพศของตรงนี้นะครับ ว่าเราจะเก็บค่าอะไร ส่วนต่อมาก็คือในส่วนของ value นะครับ เรามาคลิกที่คำว่า none ตรงนี้ กดปุ๊บ เพศเรามี 2 ตัวแปรใช่ไหมครับ มี 2 ตัวก็คือเพศชายกับเพศหญิงครับ เพศชายเราก็ใส่เป็น 1 ครับ แล้วก็ชายก็ add ไปนะครับ ส่วนเพศหญิงก็ 2 นะครับ แล้วก็หญิงไป add ไปนะครับ แล้วก็กดโอเคได้เลยครับ เพราะว่าเพศก็เสร็จแล้วมีชายกับหญิงนะครับ ปึ๊บ ส่วนต่อมาก็คือส่วนของระดับชั้นนะครับ ระดับชั้นนี่ก็จะเปลี่ยนเขียนเป็นคลาสก็ได้นะครับ ต่อไปคลาสก็มาในส่วนของ label นะครับ label ก็จะเป็นเราก็เขียนตามภาษาตามตัวอย่างเราเลย ระดับชั้นนะครับ แล้วต่อมาปุ๊บจะเป็นส่วนของ value นะครับ value เรามีอะไรบ้าง เช่นปวชนะครับ ก็ใส่ 1 เลยครับ แล้วก็ปวชครับ แล้วก็ add ไป 2 ก็คือปวสนะครับปวส แล้วก็ add ไป ส่วนอันที่ 3 ก็มีปวสจุดพอนะครับสพิเศษก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็พอในเมื่อเราตรวจสอบแล้วเสร็จว่าระดับชั้นครบแล้วนะครับ 1 2 3ปวช ปวส ปวสพิเศษ ก็กดโอเคได้เลยครับ แต่ถ้าสมมุติว่าในหัวข้อตรงเนี้ยตรงที่ให้ติ๊กเนี่ยครับ มีเช่นมีสาขาอะไรเพิ่มขึ้นมาอีก เราก็มาพิมพ์ตรงนี้เป็น major แล้วก็เซตค่าให้แบบว่าเรามีสาขาอะไรบ้าง เราก็มา 1 2 1 เป็นสาขาคอม สาขาอะไรไปแบบนี้นะครับ ก็เซตไปเลย มีกี่ตัวก็เพิ่มตามจำนวนของแบบสอบถามของผู้ใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นในส่วนของแต่ละด้านแล้วนะครับ ตรงนี้ แต่ในส่วนนี้เราจะใช้ทั้งหมดสี่ด้านนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมทำให้นะครับ ตรงนี้เราใช้อย่างแรกมาที่ name นะครับ ด้านแรกก็คือด้านสภาพแวดล้อมเราไม่ต้องสนใจตรงนี้ก่อนครับ เราสนใจตรงนี้ วัตถุประสงค์ตรงนี้ เช่นด้านสภาพแวดล้อมเราก็ใส่กำหนดตัวแปรให้เป็น A1 นะครับ ก็ปั๊บต่อมาก็เป็น A1 เรากำหนดให้ครบก่อนก็ได้ครับ A2 แล้วก็ A3 ครับ เรามี 3 ในด้านสภาพแวดล้อมเนี่ยเรามี 3 ตัวเนี่ย 1.1 1.2 1.3 เราก็ label ให้หน่อยครับ A1 เนี่ยก็คือข้อ 1.1 ใช่ไหมครับ เราก็ copy มาเลยครับ แล้วก็เอามาวางในส่วนตรงนี้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ A2 ครับก็คือตรงนี้ เราก็ copy มาครับ ส่วน A3 ก็ ตรงนี้ก็วางนะครับ ก็คือเราก็เอานี้เสร็จแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเราความพึงพอใจเรามีเท่าไหร่ครับมาเช็คดู เรามีตั้งแต่น้อยที่สุด น้อยมาก ปานกลาง แล้วก็มาก แล้วก็มากที่สุดนะครับโอเคครับ เรามี 5 นะครับ ก็คือ 1 เนี่ยน้อยสุด น้อยก็คือ 2 ปานกลาง 3 มาก 4 แล้วก็มากที่สุด 5 เรากำหนดข้อก่อนเลยครับว่า 1 เนี่ยก็คือน้อยที่สุดนะครับ น้อยที่สุด แล้วก็ add ไป อันที่ 2 ก็คือน้อยนะครับ แล้วก็ add ไปเลย 3 ก็ปานกลาง ทำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ 4 ก็คือมาก แล้วก็ 5 ก็คือมากที่สุดนะครับพอเสร็จปุ๊บเราก็โอเคได้เลยครับ เพราะเราเขียนครบแล้วน้อยจนถึงมากที่สุดนะครับ ก็กดโอเคไปปุ๊บ ถามว่าเราต้องทำแบบนี้ทุกข้อไหม เราไม่จำเป็นต้องทำนะครับ เราก็ตรงนี้เลยครับ เราใช้หลักเกณฑ์เดียวกันก็คือ 1-5 นะครับ ก็คือมากดตรงนี้ กดที่ช่องนี้ แล้วก็กด Ctrl C แล้วก็มาคลิกเราก็เลือกนะครับ เลือกทุกช่องก็คือคลิกเมาส์แล้วก็ลากลงมาครับ คลิกลากเลยครับ คลิกลากลากในที่เราต้องการ แล้วก็ Ctrl V ได้เลยครับ มันก็จะเอาเงื่อนไขของตัวนี้ครับมาใส่แทนเลยครับ ครับ แล้วก็ไปส่วนด้านที่2นะครับ สมมติว่าเป็นด้านปัจจัยนะครับด้านปัจจัยเนี่ยก็คือด้านที่2ของเราใช่ไหมครับ เราก็เขียนเป็นตัวแปร b นะครับ ตัวแปร b กลายเป็น b1 นะครับเรามีกี่ด้านเรามีกี่หัวข้อ เราก็ใส่2หัวข้อ ก็คือ b1 แล้วก็ b2 นะครับเรามี2หัวข้อนะครับ ก็ออกมาปุ๊บเสร็จ เอาละ b1 ของเราก็คือ 2.1 เนี่ยก็คือตรงนี้เราก็ copy มานะครับ ก็ paste มาวางได้เลย แล้วก็ copy มาวางได้เหมือนเดิมนะครับ 2.2 b2 นะครับ ก็ตรงนี้ แล้วก็วางได้เลยครับอันนี้เราก็จะได้ b1 b2 มาที่เรียบร้อยแล้วปุ๊บ ก็ตรงนี้เราก็ไม่ต้องมากำหนดค่าใหม่นะครับ copy จากอันบนได้เลยครับ จริงๆเราทำให้เสร็จก่อนก็ได้นะครับ ก็คือเช่นเรามีอยู่ 5 ด้าน 6 ด้าน เราก็ทำ A B C D ไปเลยก็ได้ครับ ก็ทำให้เสร็จปุ๊บก็ไอ้นี้ก็ค่อยมา copy ตรงนี้แล้วเราค่อยลากทีเดียวแล้วก็ Ctrl V ได้เลยครับนะอันนี้แหละครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างในการ เป็นด้านนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ก็คือเราต้องหาด้านรวมก็คือเรา sum นะครับ เรากำหนดตัว sum a นะครับ ก็คือเราจะรวมด้าน a 1 a 2 a 3เนี่ยครับ ปึ๊บใส่ไปก่อนนะครับ ก็คือเราเขียนว่าผลรวมด้านอะไรเหรอครับด้านสภาพแวดล้อมนะผลรวมด้านสภาพแวดล้อมก็คือด้านแรกเนี่ยครับ เนี่ยครับด้านสภาพแวดล้อม ด้านสภาพ แวดล้อม เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องกำหนดอะไรนะครับ Value ปล่อยไว้ได้เลยครับ ในส่วนตรงนี้ สภาพแวดล้อมเสร็จปุ๊บเหมือนถ้าเป็นด้านปัจจัยต่อก็คือด้านที่2ครับเราใช้ตัวแปรอะไรเราก็คือ sum b ปึ๊บ ลั่นลั่นครับลั่น ตรงนี้ก็เป็นผลรวมด้านปัจจัยใช่ไหมครับผลรวมด้านปัจจัย ปึ๊บ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ เสร็จแล้ว อันนี้เราพอเรากรอกนี้เสร็จแล้วสมมติว่าเรามี 2 ด้านนะครับ เราไปที่ Data View ตรงนี้นะครับ สมมุติว่าอันนี้คือใบประเมินใบที่1นะครับเนี่ย1แล้วก็ไปทางขวายาวๆนี่คือใบประเมินที่ 1 เช่นเรามีเมื่อกี้เรารู้ไว้ในใจแล้วนะครับว่าเซ็ก เลข 1 เลข2อ่ะเป็นชายหญิง ใบประเมินมาอันแรกเป็นหญิงใช่ไหมก็คือเลข2ครับ เห็นไหมว่าเป็นทศนิยมออกมา เราไม่ได้ต้องการมันเราก็ ลดตรงนี้คือ decimal นะครับเป็นทศนิยมเราไม่ได้ต้องการนะครับ class ก็เหมือนกันนะครับ เราเอาออกได้เลย เป็นให้เป็น0นะครับ เห็นไหมครับว่า 2.00 เนี่ยกลายเป็นว่าเหลือ 2 แล้วครับ แล้วก็คลาสเนี่ย ระดับชั้นใช่ไหม1 2 3 เราก็รู้อยู่ในใจแล้วครับว่า สมมติเขาติ๊กปวสพใช่ไหมครับเราก็ 3 ครับ แล้วก็ด้านที่ 1 เรามาดูเลยครับ ด้านที่ 1 A1 เนี่ยเขาติ๊กอะไร เขาติ๊กมาก ถ้าเขาติ๊กมากที่สุดก็ 5 เลยครับ ติ๊กมากที่สุดก็ 5 ติ๊ก ด้านที่ 2ก็ติ๊ก 3 เราก็ให้เราค่อยเขาติ๊กปานกลางเราก็ให้ 3เขาติ๊กน้อยที่สุดเราก็ให้ 1 อย่างเงี้ยครับ เสร็จปุ๊บ B1 ให้เท่าไหร่ก็เราก็กรอกไปเรารู้อยู่แล้ว ต่อมาปุ๊บ ในส่วนตรงนี้เราไม่ต้องไปสนใจมันก่อนครับ เราก็กรอกข้อมูลให้ครบครับ ทั้งเรามีอยู่ 40 ใบกี่ใบก็กรอกเลยครับ จากข้อมูลจากตั้งแต่ซ้ายไปถึงขวานะครับของแต่ละใบ เดี๋ยวเราจะไปที่ตัวอย่างที่ผมได้ทำไว้แล้วนะครับ เอาครับมาเริ่มกันใหม่ที่ใบประเมินที่ผมได้ทำไว้แล้วนะครับ ก็คือตรงนี้มี 50 ใบนะครับ 54 ใบผมเป็นตัวอย่างอันนี้ผมเอามามี 4 ด้านนะครับ ทั้งหมด ก็หลังจากที่เรากรอกใบประเมินครบหมดแล้วนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เราจะหาในส่วนของผลรวมของด้าน A ด้าน B ด้าน C ใช่ไหมครับ ด้านที่ 1 ด้านที่ 2 ด้านที่ 3 แล้วก็ไม่ต้องคลิกตรงไหนนะครับ ในโปรแกรมเรามาที่ตรงนี้เลยครับ transform หาเมนู transform เสร็จปุ๊บ ไปที่หัวข้อ compute variable นะครับ กดตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราต้องการหาค่า sum a ใช่ไหมครับ ก็คือหาผลรวมของด้านที่ 1 นะครับ sum a นะครับ เราพิมพ์ไม่ถูกนะครับ เดี๋ยวจะรันไม่ถูกต้อง ต่อมาปุ๊บ sum a เนี่ยมีในส่วนของอะไรบ้าง ก็คือเนี่ย 1.1 1.2 1.3 ก็คือมี 3 ตัวนะครับ เราก็วงเล็บไปนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกนะครับ วงเล็บก่อนนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ด้านแรกปุ๊บ แล้วก็บวกเข้าไปนะครับ แล้วก็ 1.2 ก็คือเนี่ย A2 แล้วก็บวกเข้าไปนะครับ แล้วก็อันที่ 3 ก็คือ A3 ก็เรียบร้อยนะครับ ก็คือมี 3 ตัวนะครับ ต่อมาเสร็จปุ๊บ เรามี 3 เราก็เอาหาร 3 นะครับ ถ้าสมมุติเรามี 4 เรามี 4 หัวข้อในด้านนั้นเรามี 4 4ปุ๊บเราก็ A4 A5 แล้วก็หารด้วยตัวของมันนะครับ เรามี 5 เราก็หาร 5 นะครับ ตรงนี้อย่าพลาดนะครับผม ตรงนี้เช็คนิดนึง แล้วก็เราก็กดโอเคได้เลย Change exit variable อันนี้ของผมได้ทำไว้แล้วนะครับ พอเรากดโอเคปุ๊บ มันก็จะรันมาปุ๊บ sum a ปุ๊บ execute เรียบร้อยแล้ว ก็กลายเป็นตรงนี้มันจะออกข้างนี้ออกมา ของเพื่อนๆที่ถ้ายังไม่มีแสดงว่าไม่ตกใจนะครับ ไม่ต้องตกใจก็คือมันต้องมา transform แล้วก็ทำที่ผมทำก่อน ถ้าสมมติเป็นด้าน B ใช่ไหมครับ อีกตัวอย่างหนึ่งเราก็มาที่ transform นะครับ แล้วก็ compute variable เหมือนเดิมนะครับ ก็มาที่ sum b นะครับ sum b sum b เรียบร้อยเสร็จปุ๊บ เราก็ลบตรงนี้นะครับ ก็วงเล็บให้เขาหน่อยนะครับ ในส่วนของ sum b ก็คือหัวข้อที่ 2 ใช่ไหมครับ เราก็มาดับเบิลคลิกนะครับดับเบิลคลิกแล้วเราก็บวกนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกนะครับ ในด้านที่ 2 เนี่ย เรามีแค่ 2 หัวข้อ เพราะงั้นเราหารแค่ 2 นะครับ แล้วเราก็โอเค ซึ่งของผมก็ทำเรียบร้อยแล้ว มันก็จะขึ้นมาตรง sum b ตรงนี้ปึ๊บ แล้วสมมุติว่าเราทำเสร็จหมดแล้วทุกด้าน เราก็ต้องหาผลรวมของทั้ง sum A sum C sum D ใช่ไหมครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับ เราก็มาที่ variable view มาเพิ่มตัวแปร sum x นะครับ ตรงนี้ แล้วเราเขียนว่าผลรวมทั้ง 4 ด้าน ไอ้นี้ของผมมี 4 ด้านนะครับ เราก็ทำ4ด้านเลย เสร็จปุ๊บ ตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรครับ เหมือนเดิมเลย แล้วก็ไปที่ data view นะครับ เราก็มาตรงที่เมนูเดิมแล้วครับ transform compute variable เหมือนเดิม sum x ตัวแปรนี้จะกำหนดเป็นอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ในที่นี้ผมใช้ sum x นะครับ sum x เนี่ยก็เราใช้ sum a sum b sum c sum d ใช่ไหมครับ ในการหาใช่ไหมครับ เราก็มาดูเลยครับว่าในแต่ละด้านอะเรากำหนดอะไรบ้าง เราก็กดวงเล็บไว้ให้เขาว่าหน่อยนะครับ ด้านแรกก็คือด้านนี้ใช่ไหมครับ sum A เนี่ยมาแล้ว เราคลิก double click ตรงนี้นะครับ ด้านแรกก็บวกกับ ปัจจัยนะครับ sum B นะครับ แล้วก็บวก แล้วก็ double click ที่ด้านที่ 3 ของเรา ก็คือจะกลายเป็น sum C พอเราบวกเสร็จปุ๊บ ก็ไป sum D อันสุดท้ายนะครับ เรามี 4 ด้านนะครับ เรารวม 4 ด้านในที่นี้นะครับ ถ้าของคุณที่ใช้อยู่ก็มี 5 ด้าน 6 ด้านก็รวมไป sum A sum C sum B sum C sum E ก็ sum F เรื่อยๆนะครับ ก็ถ้ามีกี่ด้านก็หารด้วย ด้านของคุณนะครับ ก็มีเรามี 4 ด้านก็คือหาร 4 เราก็กดโอเค ซึ่งในที่นี้ผมก็ได้ทำไว้เรียบร้อยแล้ว มันก็ขึ้นว่าเปลี่ยนค่าหรือเปล่า ก็กดโอเค มันก็จะ ขึ้นค่า sum x ให้นะครับ เสร็จปุ๊บ ในเมื่อเราทำทุกอย่างเสร็จแล้วกรอกเสร็จแล้วเรามาเฉลี่ยหาค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาที่ analysis ตรงนี้นะครับ ก็มาตรงที่ descriptive statistics นะครับ แล้วก็มาที่ frequency นะครับ ที่เป็นความถี่ตรงนี้ เรา มาตรงนี้ก่อนนะครับ กดตรงนี้ statistics ปุ๊บเสร็จมันจะขึ้นหน้าต่างนี้มา เราต้องการค่า เบี่ยงเบนมาตรฐานกับค่า SD ใช่ไหมครับ เราก็มาเลือกที่ ตรงนี้กับ ตรงนี้เราต้องการ 2 ค่านี้ นะครับ เราก็กด continue แล้วเราต้องการทุกค่าใช่ไหมครับ ตรงนี้ นะครับ เราก็ก๊อปมาทั้งหมดนะครับ แล้วก็ คลิกตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะเอาทุกอย่างที่เรา อยากได้ไปประมวลผลให้นะครับ เราก็กดโอเคปุ๊บ เอาละครับ มันก็ขึ้นมาตรงนี้ เราก็นำข้อมูลตรงนี้นะครับ ไปกรอกในแบบ ในเอกสารโครงการเราได้เลยนะครับ เช่นตรงนี้ สมมติว่าเรามาอยู่ที่แสดงความคิดเห็นต่อสี่ด้านใช่ไหมครับ เราก็มาดูที่ sum มาดูตรงนี้ ผลรวม 4 ด้านเราก็เอาค่า อย่างแรกก็เป็นค่า mean เราก็มาดูตรงนี้ครับเป็น 4.8 แบบนี้เราก็เอาไปกรอกใน เอกสารเราได้เลยนะครับ เนี่ยตรงนี้ 4.8 อะไรตรงนี้ ส่วนค่า SD ก็เรามาดูได้เลยครับ ก็คือจุด32เนี่ยเราก็เอาเข้าไปกรอกได้เลยนะครับ ก็เอาเข้าไปกรอกได้เลยตรงนี้ ครับนี่ก็เป็นตัวอย่างในการใช้โปรแกรม Spss เบื้องต้นนะครับ ส่วนเพศแล้วก็ระดับชั้นนะครับ ก็ดูได้สามารถตรงนี้สามารถเอาข้อมูลตรงนี้ไปใส่ใน เอกสารโครงการเราได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ